สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเปรียบเทียบนะครับกับเสียงนะครับของสาย RCA นะครับ kuwes นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ JSL 296 นะครับและก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับของ canare นะครับเป็นรุ่น l4e6s นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าคุณภาพเสียงมีความแตกต่างกันยังบ้างไงบ้างครับเพราะว่าถ้าเกิดลำโพงนะครับ ถามว่าลำโพงบลูทูธเนี่ยมันเชื่อมผ่านบลูทูธได้ไหมเชื่อมผ่านได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดตรงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นคนที่มีความละเอียดนะครับในเรื่องของการฟังเสียงเนี่ยเฮ้ยคุณจะรู้นะครับว่าสายนะครับให้คุณภาพนะครับการฟังที่มีความละเอียดนะครับและมีความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับที่มันเป็นแบบบลูทูธนะครับแล้วดังนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุเนี่ยผลที่คนถึงชอบเล่นสายครับโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับพี่ก็จะเริ่มนะครับกับตัวนี้ก่อนนะครับกับของ kuwes นะครับผม ปึ๊บ
Yeah.
Uh-huh.
All right.
Y'all ready or what?
It's the rapper.
Let's go.
Darling, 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 darling นาทีนี้ให้คนเดียวแค่เธอ
Ha ha.
Darling, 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 darling ที่เรียกว่ารักจะหมดหัวใจ เอาเรื่องบอกผมไม่ค่อยถนัด ออกตัวแรงเดี๋ยวท้ายสะบัด ก็เธอน่ะลิ้นติดไฟเกิดแค่ชิดจะติดใจขยับออกนี่จะเกิดใครเอื้อมมือไปปิดไฟ แอบรำคาญตัวเองจนหน้าโมโหอ่ะชอบมากๆเขาหาว่าโจ้ไม่โง่อีกเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมาไปกันต่อนะ Let's slow it down little bit.
เห็นสาวสวยเข้ามาแทบเป็นคู่เชียร์เขาจับเขาว่าแค่ something to lose เชียร์หันไปเห็น that ass อยากจะลูบเชียร์ไม่ต้องห่วงน้องสาวพี่ไม่มีลูกเมียเฮ้ยน้องเขาอุทานนี่มัน KS ที่เคยเห็นในรายการ The rap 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 rapper คืนนี้รับรอง it's a rap girl.
ค่ำคืนที่มันไม่ธรรมดาแบบนี้ซีนในวันนี้ทำไมมันดูหลากสี I got a Henny in my hand จะบอกใครก็ว่างอยากจะชวนเธอมา
Sure.
ride with me. Take you to the trip. Hop on 911.
911.
Just have fun, yeah. Oh my darling, my darling, my darling, my darling.
2021.
Darling, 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 darling.
Alright.
นาทีนี้ให้กันเดียวแค่เธอ
คนเดียวแค่เธอ
Cheer, cheer, cheer.
Hey darling, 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 darling ที่เรียกว่ารักจะหมดหัวใจ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ครับพี่อันจะมาลองดูนะครับกับสายของ canare นะครับจะดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็พี่อันจะตั้งความดังเสียงไว้ที่เท่ากันนะครับโอเคครับปึ๊บอ่ะมีเสียงชืดนิดนึงนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ใช้เพลงเดียวกันด้วยนะครับโอเคจ้าเริ่มกันเลยกับเพลงนี้นะครับ The Rapper จ้ะ
Yeah.
Uh-huh.
Alright.
Y'all ready or what?
It's the rapper.
Let's go.
Darling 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 นาทีนี้ให้คนเดียวแค่เธอ
Ha ha.
Darling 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 ที่เรียกว่ารักจะหมดหัวใจ เอาเรื่องบอกผมไม่ค่อยถนัดออกตัวแรงเดียวท้ายสะบัดก็เธอน่ะลิ้นติดไฟเกิดแค่ชิดจะติดใจขยับออกนี่จะเกิดใครเอื้อมมือไปปิดไฟ แอบรำคาญตัวเองจนหน้าโมโหอ่ะชอบมากๆเขาหาว่าโจ้ไม่โง่อีกเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมาไปกันต่อนะ Let's slow it down little bit
เห็นสาวสวยเขากับอยากจะคุกเชียร์เขาจับเขาว่าทัศนติลูเซียหันไปเห็นแดดแอสอยากจะลูกเชียร์ไม่ต้องห่วงน้องสาวพี่ไม่มีลูกเมีย Hey, น้องเขาอุทานนี่มัน KS ที่เคยเห็นในรายการ The rapper rap rapper rapper คืนนี้รับรอง it's a rap girl
แค่คืนที่มันไม่ธรรมดาแบบนี้ซีในวันนี้ทำไมมันดูหลากสี I got a Henny in my hand จะบอกใครก็ว่างอยากจะชวนเธอมา ride with me Take you to the trip Hop on 911 Just have fun, yeah. Oh my darling, my darling, my darling, my darling.
2021.
Darling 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 darling
Alright.
นาทีนี้ให้กันเดียวแค่เธอ
Cheer cheer
Hey darling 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 ที่เรียกว่ารักจะหมดหัวใจ
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ครับเพียงก็จะลองครับด้วยสายของ Canare นะครับเดี๋ยวไปลองอีกหนึ่งเพลงนะครับเราจะเห็นความแตกต่างครับแล้วก็มิติหลาย ๆ เพลงครับโอเคจ้า
I can see your voice.
อันนี้เป็น Canare อยู่นะ
แด่คนที่ฉันเคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิตฉันพลัดฉันลง ไม่มีชิ้นดี เธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอทำให้ฉันร้องไห้ เธอทำชีว วิตที่มีความหมายฉันตายทั้งเป็น ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไปหรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝังใจ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้นะครับเราก็จะลองนะครับมาฟังนะครับกับสายของ kuwes นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่า2เพลงมีความแตกต่างนะครับเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่เฮ้ยมีจังหวะนะครับมี groove ดนตรีเยอะนะครับในของ The Rapper นะครับแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงบรรเลงนะครับมันก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะมาลองเพลงเดิมเลยนะครับผม one two three four มาที่จ้า
แด่คนที่ฉัน เคยรัก แด่คนที่เคยซื่อตรง ที่พาชีวิต ฉันพลัดฉันลง ไม่มี ชิ้นดี เธอทำให้ฉัน หัวเราะ เธอทำให้ฉัน ร้องไห้ เธอทำชีวิต ที่มีความหมายฉันตาย ทั้งเป็น ฉันมันไม่ดี ตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึกมันร้าว มันเข้าไปฝัง ใจ
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับการเปรียบเทียบนะครับกับสายของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นของ Canare เนี่ยให้เสียงครับที่มีความสูงนะครับ แล้วก็มีกลางกลางแล้วก็ใสนะครับ แต่ว่าของ kuwes เนี่ยให้เสียงกลางแล้วก็เบสออกมานะครับ จะเห็นได้ชัดที่สุดคือเพลงของพี่รัฐเก้าเมื่อกี้ถ้าเกิดฟังนะครับของสองสายต่างกันชัดเจนเห็นไหมครับของ kuwes เนี่ยเฮ้ยเสียงพี่รัฐเก้ามีความหนานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดของ canare เนี่ยเฮ้ยเสียงพี่รัฐเก้ามันจะมีความใสนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอเนี่ยครับคือสิ่งหนึ่งที่ว่าเฮ้ยสายนะครับช่วยในการเปลี่ยนเรื่องของเสียงได้นะครับ แล้วก็แบบว่าเพิ่มเขาเรียกครับ คุณภาพของเสียงให้ดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ